เป็นปีของเขาเลยนะครับลีโอเนลเมสซี่ครับนอกจากจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเนี่ยนิตยสารฟอร์บนะครับยังจัดอันดับให้เขาเป็นนักกีฬาที่มีรายได้มากที่สุดในโลกถึง สี่พันห้าร้อย ล้านบาทเลยครับ จบไปแล้วครับกับฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์นะครับแมตช์สุดท้ายแมตช์ชิงชนะเลิศนี่ถือว่าใครไม่ได้ดูนี่ถือว่าพลาดนะครับผมคือแบบมันเป็นเป็นแมตช์ที่สนุกมากๆสำหรับคนที่เป็นแฟนฟุตบอลขนาดผมไม่ใช่เป็นแฟนของอาร์เจนตินาหรือว่าเป็นแฟนของฝรั่งเศสนะผมรู้สึกว่าเป็นแมตช์ที่ดูแล้วคุ้มแบบทุกวินาทีจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าในในอนาคตหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนนี้อะไรเงี้ยมันจะมีแมตช์ที่สนุกขนาดนี้อีกไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันเป็นสำหรับใครที่ไม่ได้ดูเนาะก็ขอให้ไปดูไฮไลท์หรือว่าไปดู full match ก็ได้นะครับถือว่าคุ้มมากๆก็ลีโอเนลเมสซี่เนาะได้นำทีมอาร์เจนตินานะครับเป็นแชมป์สมัยที่สามนะครับของประเทศนะครับแล้วก็ รองจากแค่บราซิลนะครับที่ได้ห้าแชมป์แล้วก็ มีไอเยอรมันนะครับผมแล้วก็มีอิตาลีนะครับที่ได้ไปสี่แชมป์แล้วก็มีอาร์เจนตินาที่ได้ไปสามแชมป์ของฟุตบอลโลกนะครับตอนนี้นะครับลีโอเนลเมสซี่เนี่ยถือว่าสมฉายาละ GOAT
Goat, goat.
ええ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 。
Greatest of all time จริงๆ คือเขาเป็นคนหนึ่งที่น่าจะเป็นตำนานนักฟุตบอลไปเรียบร้อยละลองลองมาดูสถิติของเขาดูก่อนก็ได้ครับผมคือเมสซี่เนี่ยคว้ารางวัลนะครับบัลลงดอร์ในฐานะนักเตะที่ดีที่สุดในโลกนะครับผมเจ็ดครั้งไปละคือมากที่สุดละคือครั้งล่าสุดคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็นำนำคู่แข่งอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยไปทั้งหมดสองครั้งคือคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยได้ไปห้าครั้งนะครับผมในปี สองพันแปด สองพันเก้า นะครับเขาพาบาร์เซโลนาเนี่ยคว้าแชมป์รายการใหญ่สามรายการในปีเดียวแล้วก็คว้ารางวัลบัลลงดอร์ด้วยนะครับในปีนั้นด้วยวัยยี่สิบสองปีและเป็นนักเตะคนแรกที่แบบทำบัลลงดอร์ได้สี่ปีติดก็คือยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าคือเขาเขาได้บัลลงดอร์สี่ปีติดเลยหลังจากนั้นนะครับผมตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีที่แล้วเนี่ยเขาย้ายจากบาร์เซโลนานะครับมาปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นเป็น emotional เหมือนกันเพราะว่าไอ้บาร์เซโลนาเนี่ยเป็นทีมเดียวที่เขาเล่นให้ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดละในปีนี้นะครับเขาก็ได้พาอาร์เจนตินานะครับเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกได้เรียบร้อยนะครับผมก็สิ้นสุดการรอคอยของอาร์เจนตินาเหมือนกันเพราะว่ารอมาตั้งสามสิบหกปีแล้วกว่าจะได้แชมป์โลกครั้งนี้นะครับนิตยสารฟอร์บเนี่ยเขาจัดว่าลีโอเนลเมสซี่นะครับผมเป็นนักกีฬานะครับที่มีรายได้มากที่สุดในในโลกในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยคือถึงแม้ว่าเขาจะได้ค่าจ้างน้อยลงนะครับจากการย้ายทีมจากบาร์เซโลนาเนี่ยมาปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยแต่ว่าด้วยค่าโฆษณาค่าสปอนเซอร์อะไรต่างๆนานาที่แบบนอกสนามอะไรเงี้ยเขาก็ถือว่าเป็นนักกีฬานะครับที่มีรายได้มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สิบ อันดับแรกนะครับที่จัดโดยนิตยสารฟอร์บเนี่ยมีใครบ้างนะครับอันดับหนึ่งก็คือลีโอเนลเมสซี่
Le nouveau numéro trente du Paris Saint-Germain, Léo Léo.
ในสนามเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าล้านเหรียญนะครับนอกสนามอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าล้านเหรียญเกือบครึ่งๆเลยนะเอ่อทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านหรือประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทนะครับผมอันดับที่สองนะครับเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลนะครับเลบรอนเจมส์นะครับ
My name is Brown. LeBron James from downtown.
เลบรอนเจมส์เนี่ยได้ไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ อันดับที่สามคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนักฟุตบอลเนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านนะครับผม แล้วก็อันดับสี่ก็นักฟุตบอลเหมือนกันครับ เป็นเนย์มาร์นะครับ เนย์มาร์อยู่ได้ประมาณ เก้าสิบห้า ล้านเหรียญนะครับอันดับห้าเป็นนักบาสเกตบอลนะครับสตีเฟนเคอรีครับ เก้าสิบสองจุดแปด ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็อันดับหกเป็นบาสเกตบอลเหมือนกันครับเควินดูแรนต์นะครับผม เก้าสิบสองจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ อันดับเจ็ดเป็นนักเทนนิสนะครับถึงแม้ว่าจะ retire ไปแล้วก็ตามก็คือโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะครับ ได้ไปที่ เก้าสิบจุดเจ็ด ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็อันดับแปดนะครับเป็นนักมวยนะครับซาอุลอัมบาเลสนะครับผมซาอุลอัมบาเลสได้ไปที่ประมาณ เก้าสิบ ล้านเหรียญนะครับผม อันดับเก้าคือทอมเบรดี้นะครับทอมเบรดี้เป็นนักอเมริกันฟุตบอลเนาะก็รายได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสามจุดเก้า ล้านเหรียญนะครับ อันดับสิบคือยานิสอันเททูคุมโปนะครับเป็นนักบาสเกตบอลเหมือนกันนะครับได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบจุดเก้า ล้าน คือมันจะมีทั้งรายได้ที่ได้เป็นค่าจ้างแล้วก็รายได้ที่แบบนอกสนามอะไรประมาณนี้เป็นสปอนเซอร์รวมๆกันนะครับผมนี่ก็คือ สิบ อันดับแรกนะครับที่นักกีฬาที่ได้ค่าจ้างมากที่สุดนะครับผมในปี สองพันยี่สิบสอง ที่จัดอันดับโดย Forbes ครับผม